อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผมก็ วันนี้เป็นเวลาตีห้านะครับผมนี่ให้ดูนาฬิกา ตอนนี้ตีห้าแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปขับรถมอไซค์กับแก๊ง บิ๊กไบค์รอบนี้เราจะไม่ได้ไปกับแก๊งรีเบลนะแต่ว่าจะไปกับกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มใหม่ก็คือ การไปครั้งนี้ก็คือไม่รู้จักกับใครเลยแต่เน้นเอาสนุกนะครับผมเพื่อความปลอดภัยด้วยเราก็เละไปกับศูนย์ Honda Big Wing นะก็เขาก็จะมีการจัดทริปอะไรพวกเนี้ย โอเคก็เดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่ศูนย์ Honda Big Wing กันเลยดีกว่านะ วันนี้เราจะไปล่องแพที่ปราจีนบุรีนะครับผมแต่ช่วงนี้มันก็มรสุมเข้าหน้าฝนก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าฝนมันตกหนักก็ ก็คงไม่ได้ ไม่ได้ล่องเท่าไหร่นะถ้าเกิดฝนตกหนักแล้วน้ำแรงอะไรอย่างงี้ก็ แล้วแต่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทริป มากแต่ว่าวันนี้ขับขี่มอไซค์จะนานขึ้นปกติผมจะขี่มอไซค์ประมาณสองชั่วโมงนะ สองชั่วโมงในการถึงเป้าหมายแต่รอบเนี้ยจะนานเพราะว่าสามชั่วโมงเขาก็จะมีการแวะปั๊มน้ำมันด้วยอะไรด้วยแบบเหมือนคราวที่แล้วอ่ะก็จะมีการแวะปั๊มน้ำมันแล้วก็พูดคุยถ่ายรูปกับกลุ่มไบเกอร์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ก็ อี พี นี้ก็จะพาท่องเที่ยวล่องแพกันเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวก็ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่เราจะถ่ายก็ จะเป็นกล้องติดหัวเหมือนเดิมแล้วก็ถ่ายเป็นยาวๆแต่อาจจะไม่มีเสียงนะเพราะว่ามันเป็นกล้องกันน้ำโอเค เพื่อเพื่อที่จะว่า อืมจริงๆอยากให้มันมีเสียงอะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับผมเออ ก็เอาตามนี้ไปก่อนเก็บบรรยากาศสวยๆไว้เป็นประสบการณ์ชีวิต เป้าหมายคือการเดินทางนะครับช่วงนี้ช่วงนี้บ้ามอไซค์มากผมอะ <laughs> ตั้งแต่มีไอ้เจ้ารีเบลห้าร้อยนี่แต่ว่ายังไม่ได้ให้พระเจิมเลยฮะต้องให้เจิมสักทีละเพื่อ เสริมโชคลาภโอ้โหตาตุ่นเลยอะคือแบบตื่นเช้ามืดมากเลยวันเนี้ยโอ้ยไปเที่ยวดีกว่าไปแล้วครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบิ๊กวิงแล้วคนก็เริ่มลงทะเบียนแล้วอันนี้เขาก็แจกหมูปิ้ง หมูปิ้งให้กินตอนเช้าพร้อมกับใบลงทะเบียน อันนี้ เจ๋งดีศูนย์สามรอบนี้ได้ศูนย์สาม อันนี้คือทริปก่อนอันนี้คือทริปใหม่ แปะลงไป <laughs> กาแฟพร้อม หมูปิ้ง ข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวกับหมูปิ้ง ฟินเวอร์ หมูปิ้งได้สี่ไม้ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มมากันละ รถจอดเรียง อันนี้ผมก็ได้ ข้อดีของใส่แหลกอันท้าย <laughs> สบายตัวเลย เตรียมตัวออกกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ ตั้งขบวน ขับรถไปปราจีน จัดไป ตอนนี้ก็แวะถึง ปั๊มแล้ว
ใช่
จอดกันโอ้โหเยอะแยะ
ที่ไงคันที่ไม่มีกันดีนะโอ้
อันไหนนะ
ไอ้เนี่ยไอ้พวก ไล่ดีเต็มหน้าเนี่ย
อ๋อ ผมยังโดนเศษหินเลย
ตามรถไปไล่ เออ
โดนหมวกกันน็อก
ก็เลยบอกพี่ไป <laughs> ดีดเต็มหน้าเลยอ่ะ
เอ อ แวะที่ปั๊มจุดหนึ่งก่อน ก่อนที่จะออกเดินทางไปกันต่อ โอ้ยจอดกันเยอะมาก น้ำมันหมดไปครึ่งถัง สภาพนี้แบบเปียกเลยอะ <laughs> ใส่เสื้อหนังดีนะ ข้างในไม่เปียก ทำให้เราอุ่นด้วย ทำให้เราอุ่นแล้วก็ เย็น ไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว ปกติถ้าโดนฝนนี่จะหนาว อันนี้จอดพักแวะ อีกจุดหนึ่งก่อนนะครับ โอ้โหคนแม่งเยอะ สภาพนี่เปียกอยู่ข้างในเลย คือเสื้อมันไม่ มันกันน้ำไม่เข้าเลย แต่น้ำไม่เข้าช่วงคอไง ช่วงหลัง เปียก แต่ว่าก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะ แต่ดีใส่กางเกงแบบเป็นร่มผ้าที่มันแห้งง่ายหน่อย โอ้ จอดพักกันก่อนนะเนี่ย ประมาณยี่สิบสามคัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหกคัน เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันนะ ตอนนี้ก็มาถึงรีสอร์ทแล้วนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะว่าเราจะจอดยาวแล้ว เพราะว่าฝนมันเริ่มตก โหดูดิตอนนี้รถตอน จอดละ ตอนนี้สภาพผมก็เป็นประมาณนี้แล้วนะครับผม ดูตัวเก่งของผมสภาพ <laughs> โคตรเลอะเลยอ่ะ แล้วมีควันขึ้นด้วย ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า ว่าเป็นไง หลบฝนด้วย ฝนเริ่มตกเยอะแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย แบบโหมอไซค์เพียบ ดูดิ ยาวยันนู่นเลย บรรยากาศในงาน
อย่าลืม
ด้านรอบ
สัมภาระ
อันนี้เราได้กินขนมหวาน
ถุงซิปล็อกค่ะสวยนะคะ
ขึ้นรถกัน ภาพก็จะเบลอๆหน่อย ขึ้นรถกันมาแล้ว โอ้ย คนเยอะ เต็มคันรถ แจกแจก ภาพอาจจะเบลอหน่อย ใส่ซอง เป็นหมอกเป็นฝ้า มีแจกของก่อนเข้าไปข้างใน อันนี้ผมก็ติดกล้องไว้ เออหมวกนี้ดีว่ะ ตายให้ผมบ้างเลย
หนึ่ง
นี่ขึ้นแกน
สองสาม อ่าปกติเขากินอะไรฮอทดอกหรือแครอท แครอท
ไปเลย ก็ตอนนี้นะครับ เดิน เดินในป่าฝนตกด้วย ข้างหลังนี้ก็มี แต่ว่าก็มีคนเดินขึ้นหน้าไปบ้างละ <laughs> โอ้โห สุดยอด เดินประมาณสองกิโล สองกิโลถึงจะนั่นแพ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เอาไปลง YouTube ไปดูเล่น ไม่มีคนตามหรอก
ลงไปเถอะขำ
เดินสามกิโล ตรงนี้น้ำไหลแรงมาก <laughs> เดินมาสักพักเราก็จะเห็นแบบวิวแม่น้ำละ ตรงนี้น้ำโคตรไหลแรงเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อ โห ข้างหลังนี้เดินตามกันมา ตรงนี้น้ำแบบโคตรไหลแรงเลย น้ำเย็นเจี๊ยบ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ไม่เห็นมีใครร่องไม้มันด่าเลย
เราก็ยังคงต้องเดินต่อไปแต่เสียงน้ำแรงขึ้นว่ะ โอ้โหทางนู้นแบบแรงมากอ่ะ เฮ้ยของจริงเลยอ่ะโอ้โหโคตรมัน ดูดิ โอ้โห
สักทีเถอะ
ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วโอ้ยเป่าลมแพกันอยู่ ไปวันนี้แก๊งรีเบล เดี๋ยวเราจะลงแพเดียวกัน โหเดินโคตรไกลเลยประมาณสองกิโลกว่า กำลังเป่าลมกันอยู่เลย ระหว่างรออันนี้จะเป็นจุดสตาร์ทที่เราจะลงน้ำกันนะฮะ แต่ภาพอาจจะมัวหน่อยก็ขออภัยนะใส่ถุงก่อน
อะไรครับลงไปนะ
ไปเตรียมลุย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยรองเท้ามึงอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเหรอ
ระวังปิว
ระวังลูกโป่งด้านหลังด้วย
อย่าให้แตกด้วยอย่าให้แตก
ถอดได้ไหมถอดได้ไหม
ได้ได้เอาไปเสียบข้างในเลยเสียบเสียบข้างในลง
น้ำเลย ไปไปช่วยกันนะครับไปช่วยกันก่อนนะครับ
เอาไปไปก่อนครับจับอย่างนี้
เก็บอ้าว
โอ้ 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 ข้าวแม่งเบอร์จัด
ไปแล้วหัวไป
ไปแล้วไปแล้วเริ่มเอาฟัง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 
กูบอก มึงบอกเรื่องของใส่เลย ตั้งลำใหม่
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่เข้าริมเหรอ
ระวังลูกโป่งแตก
เอ้ยลูกโป่งแตก
ไปพร้อมกันเข้า
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าหัวเพื่อนคุณพี่
พายกลับมาทำไมวะกูว่าถ้าเราฉลาดลูกโป่งมาเก็บข้างในเลย
เออ
เขาไม่เอาเก็บ
เขาไม่ให้เราเก็บเขาให้เราระวังไม่ให้แตก
เริ่มใหม่อ่ะ
เริ่มต้นใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เราเราไม่ไปตามกระแสน้ำไง
เราเล่นใหม่เราเล่นใหม่
ไปไม่รอด
หายทำอะไรกันวะเนี่ย รออยู่รออยู่อะไรเนี่ย ระวังลูกโป่ง
เราเล่นใหม่เราเล่นใหม่
เราเล่นใหญ่
เราไปตั้งกระเบอร์ได้ตรงนี้ ไม่เป็นไร
ออกแล้วออกแล้ว
อีกรอบอีกรอบ
เอาอีกรอบ
เอาอีกรอบอีกรอบเร็ว
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยครบสามรอบแล้วไปได้
ไหวหรือเปล่า
ไม่พายวนอีก ข้ามกูตั้งหัวกันพูดแล้วขอรางวัลมึงเหรอ
ไปมาทีมหัวลงได้ไหม ทีมหัวแล้วก็ทวนเขาไปเลย
เอาหัวเก็บไหม
มาลงลงกันลงกันอีกลงกันอีก
อ๋อนี่ชิว
ยังโหด
อันนี้เพิ่มความเร็ว
อันนี้เพิ่มความเร็วแต่ยังไม่โหดเท่าอันนู้น โอเค
ไอ้นี่หรอแม่ยังเด็ก
เฮ้ย
มันใกล้ไปเราเลยดึงมาได้ไอ้นั่นดึงยาก
โอ้โหพื้นที่ด้านด้านรอบมัน
ดึงดึงเชือกมานี่แหละ
ก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชือก
ค่อยๆคลายเชือก
เป็นป่าหมดเลย
เชือกนี้มันต้องช่วยเราเชื่อชีวิตเราอย่าไปยุ่งกับเชือก
ไม่ไม่นี่นี่เชือก
หมาไอเชือกกระโปรง
อ๋อมันหลุดเหรอ
ก่อน ไม่
ผมของผมดึงมาไง
โอ้ย
เออว่ามันเป็นแตก
ลองมา
อ่ะมีคนถ่ายรูป
พัก ถ่ายวิดีโอ
อ้า
ลงกัน โอ้โห
นี่ทีมรีเบลนะ อย่าอย่าเชื่อมึงเอาเอาเอาถุงคุ้มมันออกมาจบ
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะ
นี่อันนั้นตัดมีด
มีกำลังลอยมาอีกสองอัน ซูมได้ปะวะ ไม่ได้วะ
เออ
อันนี้ก็เลยไปเป็นแม่น้ำยาว
ว่าพันจะขาดกัน
เขานั่งประคองโป่งกันมาอย่างนี้เลย
กำลังล่องตามมา
ไอ้พวกเหลือกี่ลูกเหลือกี่ลูก
สุดท้ายอะเหลือเยอะ
ลูกโป่งแตกเยอะปะ
ของเราลูก
ลำนู้นไม่เห็นเลยลูกโป่งอ่ะ
ต้องเอาก้มอยู่ข้างใน
เหลือกี่ลูก ฝั่งนู้น อ๋อก็เหลือสามเราชนะอยู่แล้ว
<laughs>
หลังหลังเหลือหกเหรอ
โอ้บรรยากาศดี ดีมากเลย
กรรมการมาโป่งไม่ดี ไม่ได้แตกก็แต่ซึมออกหมด
นี่เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย อาหารก็พร้อมแล้วนะครับผมข้างใน จัดใส่โต๊ะโต๊ะ ขอซูมดูหน่อย ข้าวไข่เจียวแกงเขียวหวานส้มตำ
นี่
ลาบปลา
ดีดีดีมีคนเก็บบรรยากาศ
ของรางวัลปลอบใจของที่ระลึก
โอเคไหมฮะมีใครยังไม่ได้ไหมครับ น่าจะได้หมดทุกคนแล้วเนาะ
มีแจกพุดดิ้งอีกแล้ว พุดดิ้งพุดดิ้งวุ้นมะพร้าวอ่อน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นชุดเดิมแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวขับรถอาจจะฝนตกต่อนะครับผม เตรียมรถ กูรถก็ ยี่สิบกว่าคัน <laughs> รุย <coughs> ก็โอเค ตอนนี้เรา มาถึงร้านกาแฟแล้ว อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายเดี๋ยวเราจะกินกาแฟไปแล้วก็ กลับกันแล้วนะครับผม ไปละ ก็โอเค อันนี้ก็มาถึงจุดแวะแวะพักสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะ กลับกรุงเทพกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า เผื่อมีทริปอะไรก็จะมา อัดกันอีกที โอ้ย